สวัสดีทักทายเพื่อนๆคอบอลทุกท่านนะครับทักทายกันในวันจันทร์ที่ 18 สิงหาคม พ.ศ. 2568 นี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้มีฟุตบอลมา 5 คู่นะครับซึ่งทั้ง 5 คู่ในวันนี้นะครับเราก็จะอยู่กันที่ลีกยุโรปทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลีกโปรตุเกสนะครับปอร์โตจะไปเยือนกิลบิเซนเต้บอลถ้วยของอิตาลีก็เป็นโคปาอิตาเลียนะครับโตริโนจะเปิดบ้านเราเจอกับโมเดนานะครับลาลิกาสเปนมี1คู่ก็จะเป็นเรอัลเบติสจะไปเยือนเอลเช่แล้วก็เดเบโพคาวบอลถ้วยของเยอรมันนะครับลอตไวเอเซนนะฮะทีมลีกรองเนี่ยวันนี้จะเจอกับทีมแกร่งอย่างดอร์ทมุนด์และอีกหนึ่งคู่นะครับจากพรีเมียร์ลีกนะครับก็จะเป็นลีดนะครับน้องใหม่หน้าเก่านะวันนี้จะเปิดบ้านเราเจอกับเอเวอร์ตันนะครับซึ่งทั้งหมดทั้ง 5 คู่นะวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อๆไปนะครับเราไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนเลยนะครับคู่แรกนะครับก็จะเป็นศึก DFB โพคานะครับก็จะเป็นทีมจากลีกรองอย่างลอตไวเอเซนนะวันนี้จะเปิดสนามสตาดิโอนเดอะเฮเลเฟนสตับนะฮะจะต้อนรับการมาเยือนของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับซึ่งคู่นี้ก็จะเตะกันในเวลา 01:45 เรามาดูเลยราคาที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเลยเปิดมาราคาก็ค่อนข้างจะสูงลิ่วเลยนะก็ไม่แปลกนะครับเนื่องจากดอร์ทมุนด์เนี่ยเป็นทีมที่ค่อนข้างจะเหนือชั้นกว่าเยอะเลยนะเลยเปิดมาเป็นดอร์ทมุนด์ต่อที่ราคาลูกครึ่งกับ2ซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้นะเหมือนว่าราคาจะขยับขึ้นมาที่ดอร์ทมุนด์ต่อที่ราคา2ลูกไปแล้วนะครับส่วนผลงานที่ผ่านมานะ Head to Head คู่นี้เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดก็จะเป็นฝั่งลอตไวเอเซนนะฮะเอาชนะไปได้1ครั้งดอร์ทมุนด์เอาชนะไปได้4ครั้งซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ปี 2017 เป็นเกมที่ลอตไวเอเซนนะฮะเอาชนะดอร์ทมุนด์ไปได้ด้วยสกอร์3-2 ส่วนฟอร์มการเล่นที่ผ่านมานะครับฝั่งลอตไวเอเซนเนี่ยก็มีเกมกระชับมิตรไป3เกมนะแล้วก็เกมลีกเนี่ยเปิดไปแล้ว2นัดนะฮะลอตไวเอเซนนะครับก็ชนะมา3แล้วก็เสมอไป2เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ลอตไวเอเซนเนี่ยไปเสมอกับเอเวเซ่ไปด้วยสกอร์1-1ส่วนฝั่งดอร์ทมุนด์จาก5นัดหลังสุดดอร์ทมุนด์ก็เป็นเกมกระชับมิตรกับเกมฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพนะครับทั้ง5นัดเนี่ยชนะมา3แล้วก็แพ้ไป2เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ดอร์ทมุนด์นะครับแพ้กับยูเวนตุสไปด้วยสกอร์1-2นะครับก็คู่นี้อย่างที่ทราบนะครับมาตรฐานของทั้ง2ทีมแตกต่างกันอย่างลิบลับลอตไวเอเซนเนี่ยอยู่ในลีกระดับดิวิชั่น3นะฮะก็เป็นรองดอร์ทมุนด์ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับทำให้เกมนี้ผมมองว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยก็อาจจะปรับเปลี่ยนผู้เล่นหรือให้โอกาสผู้เล่นตัวสำรองดาวรุ่งลงมาเล่นแทนนะก็ดูทรงแล้วนะครับเกมนี้ดอร์ทมุนด์น่าจะพักตัวหลักแต่ถึงกระนั้นครับด้วยความที่มาตรฐานของทั้ง2ทีมแตกต่างกันอย่างลิบลับเลทเปิดมาเป็นดอร์ทมุนด์ต่อที่ราคา2ลูกแล้วราคาไหลขึ้นนะคู่นี้ผมขอไปตามราคาไหลผมว่าอย่างน้อยๆเนี่ยยืนพื้นนะครับ2เม็ดดอร์ทมุนด์มีทีนี้เราไปลุ้นกันว่าเม็ดที่3ของดอร์ทมุนด์เนี่ยจะมาเมื่อไหร่คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์บ่ายรอลุ้นเม็ดที่3ฟันธง เรามากันที่คู่ที่2นะครับเราข้ามมากันที่ศึกลาลิก้าสเปนในคู่นี้นะฮะก็จะเป็นคู่ระหว่างเอลเช่นะครับทีมน้องใหม่นะฮะก็จะเป็นบ้านต้อนรับกันมาเยือนของเรอัลเบติสนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามมาเนลมาติเนสบาเลโลจะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับเรามาดู rate ราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับ rate เปิดมาก็เป็นทางฝั่งเบติสต่อที่ราคาครึ่งลูกนะราคาแรกนะครับและดูเหมือนว่าราคาจะขยับลงมาที่เบติสต่อที่ราคาปอปาซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาอยู่ที่เบติสต่อที่ราคาปอปานะครับส่วนผลงานในฤดูกาลที่แล้วของทั้ง 2 ทีมนะครับเอลเช่นะก็จบอันดับที่ 2 ของศึกลาลิก้า2นะครับแข่งไปทั้งหมด 42 นัดทำได้ 77 คะแนนส่วนฝั่งเบติสเนี่ยจบอันดับที่ 6 ของลาลิก้านะครับแข่งไปทั้งหมด 38 นัดทำได้ 60 คะแนนผลงาน head to head คู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดนะก็เป็นฝั่งเอลเช่เนี่ยเอาชนะไปได้1นัดเสมอกัน1นัดแล้วก็เป็นเบติสเอาชนะไปได้ 3 นัดโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เบติสไปเอาชนะเอลเช่มาได้ด้วยสกอร์3-2 เมื่อปี 2023 นะครับส่วนฟอร์มการเล่นเนี่ยภาพรวมของทั้ง 2 ทีมก็เป็นเกมกระชับมิตรทั้งหมดเลยนะเป็นการอุ่นเครื่องในช่วง pre-season นะครับ ฝั่งเอลเช่เนี่ยชนะได้ 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เอลเช่เนี่ยเปิดบ้านเอาชนะเฮเคเลสไปด้วยสกอร์1-0 ส่วนฝั่งเบติสฟอร์ม 5 นัดสุดเบติสชนะมา 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เบติสนะแพ้กับมาลาก้าไปด้วยสกอร์3-1นะครับก็ถ้ามองจากผลงานการอุ่นเครื่อง pre-season เตรียมทีมที่ผ่านมานี้เนี่ยฝั่งเอลเช่นะทำผลงานได้ดีกว่าชนะมา 2 เกมติดต่อกันเป็นการเอาชนะอเมเรียแล้วก็เอาชนะเฮเคเลสนะครับส่วนฝั่งเบติสเนี่ยก็ก่อนหน้านี้อุ่นเครื่องผลงานดีนะแต่ว่ามา 2 นัดหลังสุดที่เบติสนะมาแพ้ให้กับโคโมแล้วก็มาแพ้กับมาลาก้าในเกมล่าสุดแต่ถึงนะครับด้วยมาตรฐานของทั้ง 2 ทีมที่แตกต่างกันผมยังมองว่าวันนี้เบติสก็ยังคงมีทีเด็ดที่ขาดในเกมรุกที่ดูดีกว่านะเกมนี้เป็นเกมลีกเปิดเกมแรกแน่นอนครับเอลเช่วันนี้มาเล่นรับและรอโต้กลับแน่นอนเมื่อเจอกับทีมอย่างเบติสจากภาพรวมเนี่ยผมก็ยังมองว่าทีเด็ดที่ขาดเบติสค่อนข้างจะดูดีกว่าฉะนั้นจากราคาปอปาที่เบติสเป็นฝ่ายต่อคู่นี้ผมมองว่าจะเป็นทีมเยือนนะฮะจะเก็บ 3 แต้มในนัดแรกในลีกได้คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เรอัลเบติสจะบุกมาเฉือนชนะ ฟันธง เรามากันที่คู่ที่3นะครับเรามากันที่ศึกพรีเมียร์ลีกในคู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างยุงทองลีดส์ ยูไนเต็ดนะครับวันนี้จะเปิดสนามเอราโรสต้อนรับการมาเยือนของท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนะครับคู่นี้จะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับ เรามาดู rate ราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลย rate เปิดมาในวันนี้ดูเหมือนว่าราคาแรกนะฮะจะเป็นราคาเสมอนะครับแล้วก็ราคาหลายๆสำนักเนี่ยขยับมาที่ลีดต่อที่ราคาปอปานะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้นะราคาก็อยู่ที่ลีดต่อที่ราคาปอปานะครับส่วนผลงานในลีกของทั้งสองทีมในฤดูกาลที่แล้วนะครับลีดเนี่ยเป็นแชมป์ของศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับแข่งไปทั้งหมด 46 นัดทำได้ 100 คะแนน ส่วนฝั่งเอเวอร์ตันนะจบอันดับที่ 13 แข่งไปทั้งหมด 38 นัดทำได้ 48 คะแนนครับเรามาดู Head to Head ของคู่นี้กันหน่อยนะครับ Head to Head 5 นัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมไม่ได้เคยเจอกันนะครับลีดนะครับไม่เคยเอาชนะเอเวอร์ตันได้เลยนะมีเสมอไป 2 แล้วก็เป็นเอเวอร์ตันนะครับเอาชนะไปได้ 3 นัด ซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่เอเวอร์ตันเปิดบ้านเอาชนะลีดไปได้ด้วยสกอร์1-0 เมื่อปี 2023 นะครับ ส่วนฟอร์มการเล่นนะ 5 นัดหลังสุดในทุกรายการทั้ง 2 ทีมก็หนักไปทางเกมกระชับมิตรทั้งหมดเลยนะครับลีดนะครับชนะมา 2 แล้วก็ เสมอมา 3 เกมนะ เกมล่าสุดเป็นเกมที่ลีดนะครับเสมอกับเอซีมิลานมาด้วยสกอร์1-1 ส่วนฝั่งเอเวอร์ตันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเอเวอร์ตันกระชับมิตรอุ่นเครื่องที่ผ่านมาผลงานไม่ค่อยสวยนะ ไม่เคยชนะใครได้เลยจาก 5 เกมนะครับเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไปที่ 4 เกม ซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เอเวอร์ตันนะครับแพ้กับโรม่าไปด้วยสกอร์1-0นะครับซึ่งถ้าเราดู line up ของทั้ง 2 ทีมในวันนี้นะครับฝั่งเจ้าบ้านอย่างลีดภายใต้การคุมทีมของดานิเอลฟาลเก้วันนี้ลีดจะมีตัวบาดเจ็บอยู่รายเดียวก็จะเป็นยาก้าบิโยนะครับซึ่งวันนี้คาดว่าลีดก็จะมาในระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับก็จะเป็นโจลอนดอนจะคุมมาจากการในเกมรับ ตรงกลาง 3 คนคาดว่าจะเป็นอันตันสตัดอิธานอามาดูแล้วก็อาโอชานากะนะครับ3ตัวลูกนี้คาดว่าจะเป็นเดนเนเจมเจลปิโลแล้วก็วินเฟดชอนโตนะฮะส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับเอเวอร์ตันภายใต้การคุมทีมของเดวิดมอยวันนี้เอเวอร์ตัน full team นะครับไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บและติดโทษแบนแต่อย่างใดโดยที่วันนี้ครับคาดว่าเดวิดมอยก็จะวางระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับก็จะเป็นไมเคิลคีนจะคุมบัญชาการในเกมรับ ตรงกลาง 3 คนก็จะมีคีนดิวบรีฮอลนะครับเจมส์การเนอร์แล้วก็อิดิซากันนาเกนะ3ตัวลูกคนนี้คาดว่าจะเป็นอิมันเอดีไอเบโตแล้วก็คาร์ลอสอัลคารัสนะครับซึ่งคู่นี้ครับถ้ามองจาก line up ก็มาตรฐานเนี่ยก็ยังคงเป็นเอเวอร์ตันนะดูดีกว่าลีดเล็กน้อยแต่ลีดเองนะครับก็เป็นทีมที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งยามที่ได้เล่นในบ้านนะครับอย่างที่บอกนะครับลีดผลงานเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะดูดีนะแต่ว่าก็ไม่ชนะใครเหมือนกันในช่วง pre-season ที่ผ่านมาส่วนฝั่งเอเวอร์ตันเนี่ยหนักกว่าเลยนะฮะไม่ชนะคู่แข่งเลยนะครับแล้วก็แพ้ไปถึง4เกมแต่ด้วยความที่ทั้ง2ทีมค่อนข้างจะสูสีกันนะคู่นี้ผมมองว่าเจ้าบ้านเนี่ยก็ได้เปรียบจากการที่เล่นในบ้านแต่เอเวอร์ตันเองก็เกมแรกแบบนี้ก็จะไม่ประมาทเหมือนกันนะเรียกได้ว่าเกมนี้ผมมองว่ามีโอกาสสูงนะออกได้ทั้ง3หน้าเลยนะครับแต่ถ้าจะมองหาผู้ชนะใน90นาทีผมว่าทีเด็ดที่ขาดวันนี้นะผมก็ยังชอบฝั่งเอเวอร์ตันอย่างน้อยๆเนี่ยเกมเนี่ยลีดเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อที่ราคาเปล่าๆผมมองว่าเอเวอร์ตันเนี่ยอย่างน้อยๆครับจะบุกมาแชร์1แต้มไปได้ด้วยความที่ทั้ง2ทีมสูสีกันจัดๆคู่นี้ผมมองว่าผลน่าจะไปออกที่หน้าเสมอและคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันจะบุกมายันเสมอได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 4 นะครับ เราข้ามมากันที่ศึกโคปาอิตาเลียนะครับ ก็จะเป็นคู่ระหว่างโตริโน่นะครับจากซีรีเอนะครับ วันนี้จะเป็นบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมจากซีรีบีอย่างโมเดนานะครับ คู่นี้จะเตะกันที่สนามสตาดิโอโอลิมปิโกกานเดโตริโนจะเตะกันในเวลา 2:15 เรามาดู rate ราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับ rate เปิดมาก็เป็นทางฝั่งโตริโนเนี่ยต่อที่ราคา 1 ลูก ซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้นะครับราคาก็อยู่ที่โตริโนต่อที่ราคา 1 ลูกนะครับ ส่วนผลงานบนตารางคะแนนในฤดูกาลที่แล้วของทั้ง 2 ทีมโตริโนจบอันดับที่ 11 ของซีรีส์ A นะฮะ แข่งไปทั้งหมด 38 นัดทำได้ 44 คะแนน ส่วนฝั่งโมเดนาจบอันดับที่ 11 ของซีรีส์ B แข่งไปทั้งหมด 38 นัดทำได้ 45 คะแนน ผลงาน Head to Head นะครับก็เป็นโตริโนเอาชนะไปได้ 3 นัดเสมอกัน 1 นัด แล้วก็เป็นโมเดนาเอาชนะไปได้ 1 นัด ซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เป็นปี 2023 นะเป็นโตริโนเอาชนะโมเดนาไปได้ด้วยสกอร์2-1 ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดในทุกรายการทั้ง 2 ทีมก็หนักไปทางเกมกระชับมิตรหมดเลยนะ ฝั่งโตริโน่เนี่ย 5 นัดชนะมา 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปที่ 3 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โตริโน่นะแพ้กับบาเลนเซียไปด้วยสกอร์3-0 ส่วนฝั่งโมเดนาผลงานการอุ่นเครื่องค่อนข้างจะยอดเยี่ยมโมเดนาชนะมา 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โมเดนานะเปิดบ้านเอาชนะฟอร์ลี่ไปได้ด้วยสกอร์2-1นะครับคู่นี้ครับถ้ามองภาพรวมเนี่ยก็แน่นอนครับโตริโน่เหนือกว่าทีมอย่างโมเดนาค่อนข้างเยอะถึงแม้ว่าโมเดนาจะมีเกมกระชับมิตรอุ่นเครื่องผลงานค่อนข้างจะยอดเยี่ยม แต่สังเกตทีมที่เป็นคู่แข่งของโมเดนาเนี่ยคู่แข่งก็เรียกได้ว่าเป็นทีมระดับรองบอลทั้งนั้นเลยนะครับเทียบกันกับฝั่งโตริโน่เนี่ยที่เจอทีมแข็งๆอย่างบาเลนเซียโมนาโกเนี่ยก็เรียกได้ว่าโตริโน่เองก็ไปไม่เป็นแต่ว่าวันนี้ครับโตริโน่ต้องมาเจอทีมเกรดอย่างโมเดนานะส่วนตัวผมว่าวันนี้โตริโน่จะเอาชนะโมเดนาไปได้นะอยู่ที่ว่าโตริโน่เนี่ยจะชนะแบบกินราคาหรือเปล่าฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่กระทิงหินโตริโน่ไปรอลุ้นเม็ดที่ 2ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 5 นะครับ เรามาปิดท้ายกันที่ศึกโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกในคู่นี้นะครับ ก็จะเป็นคู่ระหว่างกิลเบเซนเต้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ FC ปอร์โตนะครับ คู่นี้จะเตะกันที่สนามซิดาเคเดอบาร์เซรอสนะฮะ จะเตะกันในเวลา 2:15 นะครับ เรามาดูเลยราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับ เรทเปิดมาในวันนี้ก็เป็นทางฝั่งทีมเยือนอย่างปอร์โต้ต่อที่ราคา 1 ลูก ซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้แล้วก็อยู่ที่ปอร์โต้ต่อที่ราคา 1 ลูกนะครับ ส่วนผลงานบนตารางคะแนนนะครับกิลบิเซนเต้นะอยู่อันดับที่ 6 แข่งไปแล้ว 1 นัดชนะไป 1 เกมมีอยู่ 3 คะแนน เทียบกันกับฝั่งปอร์โต้ที่อยู่อันดับที่ 5 แข่งไปแล้ว1นัดชนะไป 1 เกมนะก็มีอยู่ 3 คะแนนเท่ากันนะครับผลงาน Head to Head เจอกัน 5 นัดหลังสุดกิลบิเซนเต้เอาชนะไปได้ 2 ครั้งเสมอกัน 1 ครั้งแล้วก็เป็นปอร์โต้เอาชนะไปได้ 2 ครั้ง ซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อช่วงเดือนมกราคมต้นปีที่ผ่านมาเป็นกิลบิเซนเต้เปิดบ้านเอาชนะปอร์โต้ไปได้ด้วยสกอร์3-1นะครับส่วนฟอร์มการเล่นเนี่ย5นัดหลังสุดในทุกรายการก็กิลบิเซนเต้ชนะมา 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่กิลบิเซนเต้บุกไปเอาชนะมาเดล่ามาได้ด้วยสกอร์2-0ส่วนฝั่งปอร์โต้นะครับ5นัดหลังสุดชนะมา 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ปอร์โต้เปิดบ้านเอาชนะวิกตอเรียกิมาลัสไปได้ด้วยสกอร์3-0นะครับก็คู่นี้นะครับถ้ามองชื่อชั้นเนี่ยก็เนี่ยนะครับปอร์โต้ดูเหนือกว่าฝั่งเจ้าบ้านอย่างกิลเบเซนเต้มาเยอะแต่ว่ากิลเบเซนเต้เนี่ยนัดเปิดลีกก็เอาชนะมาเดล่ามาได้เป็นเกมเยือนนะถือว่ากิลเบเซนเต้เนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆสำหรับเกมแรกในนัดเปิดซีซั่นนะส่วนฝั่งปอร์โต้ก็เกมแรกก็ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันซึ่งปอร์โต้เนี่ยเอาชนะวิกตอเรียกิมาไลส์ไป 3-0 ในบ้านนะถึงแม้ว่าปอร์โต้จะได้เล่นในบ้านจากเกมที่แล้วแต่ทีมอย่างวิกตอเรียกิมาไลส์ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ ค่อนข้างจะแข็งแกร่งในลีกโปรตุเกสปอร์โตเอาชนะไปได้อย่างไม่ยากเลยนะครับเทียบกันกับฝั่งกิลเบเซนเต้ที่เจอกับทีมอย่างมาเดล่ามาตรฐานทีมเนี่ยแตกต่างกันพอสมควรบวกกับปอร์โตเองนะมาตรฐานของทีมก็ผมมองว่ายังดูสูงกว่าฝั่งกิลเบเซนเต้ที่ถ้าเจอทีมแบบท็อปของลีกโปรตุเกสเนี่ยผมมองว่าทีมอย่างกิลเบเซนเต้ก็มักจะไปไม่เป็นถึงแม้ว่าเกมล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันเป็นกิลเบเซนเต้เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ทั้งมาตรฐานเกมรุกเกมรับเนี่ยปอร์โตดูดีกว่าเกมนี้ผมมองว่าอยู่ฝั่งปอร์โตเนี่ยน่าจะได้ลุ้นน่าจะได้ให้รับทรัพย์มากกว่าเลยเปิดมาเป็นปอร์โตต่อที่ราคา1ลูกคู่นี้ผมมองว่า ฝั่งปอร์โตเนี่ยจะเก็บ3แต้มไปได้และจะเป็นปอร์โตนี่แหละจะบุกมาเอาชนะกิลเบเซนเต้แบบกินราคาฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ทั้ง 5 คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษก็ลองคอมเมนต์บอกกันเลยนะครับและทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะสรุปอีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกครับรอตไวเซนกับดอร์ทมุนด์คู่นี้เลยเปิดมาเป็นดอร์ทมุนด์ต่อที่ราคา 2 ลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ทีมเยือนอย่างดอร์ทมุนด์คู่ที่2เอลเช่กับเรอัลเบติสนะคู่นี้เรทเปิดมาเป็นฝั่งเบติสต่อที่ราคาปอปาคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เบติสคู่ที่3ลีดกับเอเวอร์ตันคู่นี้เรทเปิดมาเป็นลีดเจ้าบ้านต่อที่ราคาปอปาคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่เอเวอร์ตันคู่ที่4โตริโนกับโมเรนาคู่นี้เรทเปิดมาเป็นโตริโนเจ้าบ้านต่อที่ราคา1ลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่โตริโนและคู่ที่5กิลเบเซนเต้กับปอร์โต้คู่นี้เรทเปิดมาเป็นปอร์โต้ทีมเยือนต่อที่ราคา1ลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ปอร์โต้และท้ายสุดนี้นะครับผมจอร์จก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อๆไปนะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าคุณชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมจอยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย สวัสดีครับ